แล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตะ สัตตา สัตโต หรือสัตตานัง พระองค์ตรัสว่า เราและพวกเธอทั้งหลาย ได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ ไม่ได้บอกว่าวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏบอกว่าสัตว์ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาท่ามกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง คติของปุถุชนไม่มีความแน่นอน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักว่าเราต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ ถ้าเราเป็นอริยบุคคลไม่ได้โยมต้องสัมผัสนรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยอีกแน่นอน ซึ่งพระเจ้าพูดผิดไม่ได้